ย LW04 ทวิตเราได้เบิกไปปล่อย
ยัง
ยังใช่ไหมลูกค้ารอทวิตค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะลูกค้า ตอนนี้คือแบบว่าแน่นๆ หนีลม LW08 มาแล้วลูกค้าตัวนี้ก็เป็นงาน40 กิโลเหมือนกันนะคะ มาดูงานกัน อ๋ออันนี้มันก็วูอยู่นะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวดูอันอื่นก่อนอีกที
เหมือนกันไหมรหัสเดียวกันเปล่า
ขอแย่ดูหน่อยดูไม่ออกเลยกระสอบ แอดพอยวู เป็นงานผ้าวู ทั้งหมด แต่ว่า โอเคลายมันไม่ค่อยเยอะ มีติดกางเกงไปหน่อยมาลูกค้าตัวนี้
เดี๋ยวให้ดูงานก่อนให้ดูงาน
กระโป รงวูสั้น ต้องบอกว่าเมื่อกี้ไปดูมันไม่ค่อยมีลายก็เลยคิดผ้ารวมไปเช็คใหม่แล้วเป็นงานผ้าวูนะคะแบบนี้เลยลูกค้าขาส่วนใหญ่ก็คือแบบว่าเขามีซับในด้านในให้ด้วยนะตัวนี้ลูกค้าดูงานก่อนได้มันจะมีทั้งแบบว่าแต่ว่าอาจจะมีอย่างลูกเนี้ยจะมีติดกางเกงไปหน่อยเล็กน้อย น่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าเน้นเป็นตัวสั้นอยู่แล้วนะรหัสนี้งานผ้าค่อนข้างใหม่แม่ดูได้เลยเนี่ยแบบแฟชั่นมีออกอุ๊ยงานแบบว่าแต่งลายหัวใจสวยๆสีพื้นงานแบบว่าลายแบบทวิตอะไรอย่างเงี้ยก็มีค้าปนกันไปในกระสอบเนี่ยป้ายห้อยอย่างนี้นะคะทรงสวยๆแบบนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางแบบว่าทรง
เออ
A ทรง A ซะส่วนใหญ่นะที่ดูมาลูกค้าค่ะเนี่ยน่ารักมากงานแต่งแบบว่าผูกเชือกงานซีปอะไรแบบนี้ลูกค้าสวยๆเลยใครที่แบบว่าตามหาขายแบบพวกงานวัยรุ่นน่ารักน่ารักนะแม่มาดูตัวนี้ได้นะงานกระโปรงสั้นของป้ายเยลโล่ สวยๆเลย40 กิโลนะตัวนี้ งานน่าจะแบบว่า ใครที่แบบ ชอบอะลูกค้าเอาไป match ได้บางคนไปหาแบบ match เสื้อ match อะไรอย่างเงี้ยขายได้เลยตัวนี้คุ้มๆเลยนะคะนี่ ดูก่อนดูก่อนตัวนี้มันอาจจะติดแบบกางเกงไปบ้างแอดพลอยมีกางเกงสั้นปนไป
ใช่ใช่ปนกางเกงด้วยค่ะตัวนี้
ใช่นะตัวนี้ลูกค้าค่ะแล้วก็เหมือนที่หนูบอกผ้าวูตัวนี้จะมันเป็นกระโปรงวูใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบผ้าคันนะ งานไม่คันลูกค้าจากที่โชว์มาแล้วก็ด้านในส่วนใหญ่เน้นซับในให้เกือบทุกตัวเลยเอาไปลุ้นได้นะคะนี้ทรงแบบเทนนิสมาน่ารักมากสวยๆเลย40 กิโลลูกค้าขาราคาขายอยู่เท่าไหร่นะพลอย
29
2,900 บาทนะคะ
ใช่
2,900 บาทวันนี้ปล่อยราคาไหม
วันนี้
ปล่อยในไลฟ์
ขอให้นะแม่นะ โอ้ใคร
อุ้ยสวยมาก
F ได้ F เด้อ
มา
เอาไปลูกละ 1,490 บาทแอดพิง
แรงมาก 1,490 บาท ลูกค้า
ใช
งานสว่ยมาก น่ารักมากนะกระสอบรีวิวให้ส่งฟรีไหม รีวิวให้ไปเลยไหมแอดพลอย
ส่งฟรีด้วยเลยจบ
นะคะ 1,450 บาท ส่งฟรีไปด้วยเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกรีวิว รหัส CF เป็น J08 นะคะ
J08
ลูกค้าค่ะ J08 มาได้เลย ส่งให้ฟรีด้วย อุ้ยงานสวยอะ่ะ เอาจริงนะตัวเนี้ยทรงสวยลูกค้า มันจะมีทั้งแบบทรง A แล้วก็ออกทรงแบบเทนนิสอะไรแบบนี้คะปนกันไปในกระสอบเลยเนี่ยน่ารักน่ารักแบบนี้เลยหูเอวสูงนะคะ ลูกค้าขานี่ตัวนี้ก็น่ารักลูกค้าใครที่แบบว่าเล่นงานกระโปรงอยู่แล้วแม่เมาตัวนี้ไปคุ้มมาก ราคาดีปล่อยให้พิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้น 1,450 บาท แล้วลูกรีวิวหนูแถมจัดส่งให้ฟรีไปด้วยเลยค่ะ เนี่ยปัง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  เนี่ยผ้าทวิตคะปนไปแบบนี้เลยนะ สีฟ้า
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมาก คือมันเป็นงานแบบว่า ตัวสั้นที่เขาแบบนิยมกันอยู่อะลูกค้า มันจะมีกางเกงสั้น กระโปรงสั้นนะคะค้าปนไปลูกค้าขา แต่คือเป็นงานแบบแนวยอดฮิตอยู่แล้ว พวกแบบแต่งสไตล์แบบหวานๆคิคูหรือว่า Y2K ก็เก๋นะลูกค้าได้หมดเลยตัวนี้ ได้หลายแนว เนี่ยทรงเทนนิสมาอีกแล้ว แล้วเป็นงานแบบผ้าดี ลูกค้าซูมผ้าให้ดู มันเป็นงานแบบผ้าดีเลย คือเขาไม่ได้เป็นงานแบบผ้าโหลผ้าบางอะไรแบบนั้นนะ เนื้อผ้าค่อนข้างโอเคเลย ตัวนี้เล่นได้นะ ลูกรีวิวจัดส่งให้ฟรีด้วย ใครจะรับรีวิวนะคะ ลูกค้าขารหัส CF นะ J08 มาได้เลยค่ะ สายเดี่ยวผ้ายืดจัดโปรไหมสายเดี่ยวผ้ายืดอะพี่หนูเหมือนเพิ่งเปิดไปไม่นานนี้นะ หนูเพิ่งเปิดไปปล่อยในไลฟ์ไปแล้วเนาะ เมื่อวันอะไรไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองลูกค้ายังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เอามาเปิดเพิ่มยังไงลูกค้ารอติดตามไลฟ์เรื่อยๆก็ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบคอยวนอาจจะเอามาวนเปิดให้ใหม่ ปล่อยโปรให้ใหม่นะลูกค้าฝากลูกค้านะ
ถูกต้อง
ใครที่แบบว่า เพิ่งเข้ามาในไลฟ์ลูกค้าค่ะถ้าอยากได้ราคาดีๆหนูแนะนำให้พี่คอยติดตามไลฟ์ของหนูเอาไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเอางานมาคอยปล่อยให้เรื่อยๆปล่อยราคาโปรแบบปังๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าขาทำราคากันไปเลย เรียกได้ว่าเอาไปโกยกำไรกันเองนะแม่ กำไรไม่ได้อยู่ที่หนูแล้ว <laughs> นะให้แม่เอาไปโกยกำไรกันเอาเองเลยนะนี่งานแบบแต่งกระเป๋าสวยๆแบบนี้เลยหุยจริงๆอ่ะมันแบบว่า มันน่ารักอ่ะลูกค้าแล้วส่วนใหญ่คือออกแบบทรงเอวสูงนะคะเนี่ยทรงเอวสูงสวยๆแบบนี้เลยลวดลายก็มีค้าปนไปนะสีพื้นลวดลายอะไรพวกนี้ก็คือปนกันไปในกระสอบเลยตอนนี้ของลูกค้าลูกใหม่ก็มีใครที่ไม่อยากได้รีวิวลูกใหม่ก็จะเป็นรหัส B08 นะคะ B08 เข้ามาได้เลยเนี่ยซับใน ให้ดูเห็นปะซับในมีซับในยังสภาพดีด้วยนะบางคนแบบว่าเจอซับในขาดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเนี้ยหนูดูแล้วแบบว่าโอเคเลยงานสภาพดีเนี่ยลวดลายสวยๆแบบนี้ทรงเอน่ารักมากลูกค้าดู ลายดอกสวยๆสีสด นะคะอ่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปในราวให้ใครจะรับลูกรีวิวนะลูกค้า 1,450 บาทเท่านั้นลูกรีวิวหนูให้จะส่งฟรี F เฉพาะในไลฟ์นะจ๊ะถ้ามาหลังไลฟ์ให้เป็นราคาปกติส่งฟรีไปแทนลูกค้ารับลูกใหม่ใช่ไหมลูกใหม่มาแล้วเนาะ B08 ขอบคุณมากค่ะลูกรีวิวจะส่งให้ฟรีใครจะรับรีวิวอีกไหมใครจะรับรีวิวอีกไหมมาเลยลูกค้า J08 คุ้มๆอุ้ยล่วง 1,450 บาทแม่จ่ายจบไม่ต้องไปเสียค่าส่งเพิ่มแล้วคุ้มๆเลยราคานี้นะคะ ปิดไลฟ์ไปก็คือแบบตัวนี้ให้ส่งฟรีอย่างเดียวแต่ราคาเด้งกลับนะจ๊ะอ่ะโอเคขออนุญาตไปงานต่อไปเลยเอาโปรมาอีกก่อนไหม
ถูกครับ แล้วแต่แอดมินเลย
ได้